2,500 ซื้อ Power Green 3 ขวดราคาเท่าไหร่คะ ซื้อลูซี่กี่ขวดคะ แถม หา จริงเหรอ จริงเหรอ เท่ากับได้ลูซี่10 ขวดเหรอ โอ้ตายแล้ว งั้นไม่แจกแล้วพอ จริงเหรอ โอ้ตาย ไม่ปรึกษา ขออนุญาตไล่ออกได้ไหมคะ โอ้ตายแล้ว แม่ตาย
ขออนุญาตครับไม่ใช่คนกลัวเมีย
ว้า โอ้โห ดิฉันนึกว่าลูซี่4แถม2แล้วก็6ลูซี่6แถม4นะคะ
ผมไม่ได้เป็นเหมือนอาจารย์ธงชัย
นาน แล้วก็เมื่อกี้นะคะพี่เรืองกิจนะคะ ถามมาเหมือนกันก็คือตัวคอลลาเจนก็คือ6แถม4เหมือนกันใช่ไหมคะบอส บอสแน่ใจนะคะบอสโอเคไหมคะ
อย่าถามหลายรอบ
โอ้โห อ๋อโปรพัทโก3แถม2นะคะ Power Green ก็3แถม2เหมือนกัน โอ้มันก็โอเคแล้วเนาะแต่อยากแถมเพิ่มได้ไหมคะ สำหรับวันนี้ใครที่ซื้อโปรนะคะ1ชื่อ2ชุด1ชื่อนะซื้อ2ชุดนะคะ จะได้รับคูปองจับรางวัลแล้วก็รวมถึงตัวมาร์กหน้า แล้วจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะที่นี่หลายคนจะรู้นะคะว่าถ้ามีคูปอง10ใบ ที่นี่สมมุติมีคูปอง10ใบที่นี่จะให้รางวัลกี่รางวัลคะ10รางวัล ที่รักฟังดีๆนะ
เดี๋ยว
ค่ะ
หมอขึ้นไปแปลให้คนกัมพูชาฟัง
อ๋อขอโทษค่ะ
อันนี้ก็ใส่ใหญ่เลย
ขออภัยเอ้าถ้าเดี๋ยวขออนุญาตปรบมือดังๆให้กับนะคะ MD พี่หมอดอนของเราน้องพาสโกคัมบูเดียนะคะได้ฟังด้วย ต้องขออภัยนะคะ ไม่ อันนี้ไหมคะ แจ็คกี้ไม่อยู่กับคุณป่ะแหมอันนี้ก็ห่วงไม่จริงๆเลยอันนี้มา อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะ พี่หมอค่ะ ก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่หมอช่วยแปลให้กับพี่น้องพลัสโกคัมบูเดียนะคะ
ได้ครับ
สำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะตามที่บอสแจ้งไป
អញ្ចឹងសម្រាប់ promotion ថ្ងៃនេះបងប្អូនយើងខាងកម្ពុជា
ลองจะมีเพิ่มเติมให้ก็คือว่า
អញ្ចឹងមានថែមឲ្យពិសេសជាងនឹងទៀតដូចជា
วันนี้นะคะ1ชื่อซื้อ2โปร
នឹង
ใช่ค่ะ
អញ្ចឹងមានសិទ្ធិម្នាក់ទិញបានពី promotion
จะได้คูปองจับรางวัลในงานวันนี้
អញ្ចឹងមានស្លឹកឆ្នោតមួយសម្រាប់ចាប់កម្មវិធីថ្ងៃហ្នឹងម្ដងរង្វាន់ហ្នឹងគឺធំហ្មងរង្វាន់ណា
แล้วก็ในส่วนของรางวัลนะคะก็จะมีรางวัลเงินสด
ហើយតាក់ទងនឹងរង្វាន់គឺមានលុយសុទ្ធតែម្ដងក្នុងកម្មវិធីហ្នឹង
นะแล้วก็ของรางวัลอีกมากมาย
ហើយ បើតាក់ទងនឹងអាថែមហ្នឹងគឺច្រើនទៀតលើសលប់
นะ แต่บอกก่อนเลยนะของรางวัลถ้าสมมติมีคูปอง10ใบ
អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាក្នុងហ្នឹងមានស្លឹកឆ្នោតតែ10ស្លឹកគេ
ก็มีรางวัล10รางวัล
អញ្ចឹងមានរង្វាន់ដល់10មុខឯណោះ
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะโชคดีได้รางวัลใหญ่
អញ្ចឹងគ្រាន់តែណាដែលមានលាភខ្ពស់ជាងគេមានសំណាងជាងគេបានរង្វាន់ធំជាងគេ
แบบนี้โอเคไหมคะ
យកអីចឹងបងប្អូនកម្ពុជាអឺ
สปป.ลาวโอเคไหม โอเคนั่นหมายถึงว่าใครที่มีคูปองวันนี้นะคะแน่นอนต้องได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปส่วนรางวัลใหญ่ใครโชคดีนะคะก็แสดงความยินดีกับคนนั้นนะคะ
អញ្ចឹងបងប្អូនស្ដាប់ឲ្យច្បាស់ណាតែបើយើងទិញហើយយើងបានចាប់រង្វាន់ហ្នឹងភ្លាមអញ្ចឹងឱកាសយើងដែលបានទិញហ្នឹងគឺរង្វាន់បានហេងសយបានលុយសុទ្ធទៅវិញជារឿងមួយល្អ
โอเคไหมคะสำหรับรางวัล
แล้วถ้าไม่มีติดเงินมาจองได้ไหม
ค่ะ บอสขามีพายกระซิบอีกแล้วค่ะเดี๋ยวไปกระซิบถามบอสได้ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวให้พายไปกระซิบถามบอสอีกทีหนึ่งนะคะ
กัมพูชาได้เลยเพราะเขาไม่รู้
ฮะ
กัมพูชาเขาไม่รู้โปรมาก่อน
อ๋อ โอเคใช่ไหมคะโอเคได้ค่ะพี่หมอ
ឥឡូវមានរង្វាន់ពិសេសមួយទៀតណាដល់អត្ថភាពរបស់កម្ពុជាដោយសារមកហ្នឹងគឺយើងអត់បានដឹងមុនអត់បានត្រៀមលុយអញ្ចឹងបើបងប្អូនណាកក់យក promotion ហ្នឹងបានស្លឹកឆ្នោតចាប់រង្វាន់ទៀតយកអីអត់យកបានប្រូ
อ่ะโอเคนะคะก็คือ2ชุดนะคะ1บินสำหรับ1ชื่อที่ซื้อ2ชุดได้คูปองจับรางวัลนะคะ
หนึ่งบิน
1บินค่ะ
ได้หนึ่งคูปอง
ได้1คูปอง
អញ្ចឹងយើងទិញពី promotion បានស្លឹកឆ្នោតមួយណាស្ដាប់ឲ្យបានពី promotion បានស្លឹកឆ្នោតមួយ
แล้วก็ ขออนุญาตแถมแก้วเพิ่มให้อีกชุดหนึ่งได้ไหมคะ โอเคไหมคะ
អញ្ចឹង បើចាប់រង្វាន់ហើយហើយគាត់ថាថែមកែវឲ្យមួយទៀតយកដែរអត់ទេអាហ្នឹងយកណា
โอ้ถ้าเสียงแค่นี้อย่าเอาดีกว่านะ
ឲ្យ បើរៀងសលេងខ្សោយអញ្ចឹងបាច់យកឲ្យល្អជាង
อ่ะ staff ฟังดีๆนะคะ บอกแล้วว่าวันนี้ขนมาเนี่ยแจกอย่างเดียวนะ พี่แน่ๆเลยพี่กุ้งขนกลับบ้านไม่ไหวแน่
អញ្ចឹងសង្ស័យថាដល់ពេលត្រឡប់ទៅវិញហ្នឹងយួររបស់អត់រួចទេបើឲ្យតែរហូតគ្រប់ប្រមុខអញ្ចឹង
สองชุดได้คูปองหนึ่งใบ
ចឹងយើងទិញពី promotion បានស្លឹកឆ្នោតមួយ
ได้แก้วหนึ่งชุด
បានកែវមួយឈុតទៀត
แต่ถ้าหนึ่งชื่อซื้อสี่ชุด
ប៉ុន្តែបើក្នុងម្នាក់ទិញរហូត4 promotion
ได้แก้วกี่ใบคะ
អញ្ចឹងយកកែវប៉ុន្មានដែរ
ได้แก้วกี่ใบ
យកប៉ុន្មាន
ฮะ
เอา
ได้แก้วกี่ใบคะอ้าวสปปลาวนะคะพลัสโกไทยนะคะพลัสโกลาววันนี้ถ้าซื้อ2ชุด นะคะถ้าซื้อ2ชุดได้คูปอง1ใบ ได้แก้วกี่ชุด1ชุด แต่ถ้าซื้อ4ชุดอยากได้อะไรเพิ่ม
អញ្ចឹងបើបងប្អូនដែលទិញ promotion 2យើងបានស្លឹកឆ្នោត1បានកែវ1ប៉ុន្តែបើទិញដល់14 promotion អញ្ចឹងចង់បានកែវប៉ុន្មានហើយបានរបស់អីទៀត
ฟังดีๆนะ
អញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យទាន់ណា
ใช่ค่ะ4ชุดนะคะชื่อเดียว4ชุดชื่อเดียวนะที่รักฟังดีๆนะแสดงว่าเราได้คูปองกี่ใบคะ2ใบได้แก้วกี่ชุด2ชุดพอยัง เอาอีกไหม ฟังดีๆนะคะสตาฟขาฟังดีๆนะคะ แต่ลองบอกก่อนนะ ใครลงชื่อก่อนซื้อก่อนเพราะครีมกันแดดครีมกันแดดราคา 1,200 บาทมาร์คทองคำ 1,200 บาทวันนี้1ชื่อนะคะ1ชื่อซื้อคนเดียว4ชุดได้คูปอง2ใบได้แก้ว2ชุดเดี๋ยวค่อยสรุปตอนท้ายนะคะพี่หมอ ลองแถมเพิ่มเป็นครีมกันแดดหรือมาร์คทองคำให้อีก1ชิ้น แต่มีจำกัดนะคะ ใครเร็วคนนั้นได้ก่อนไม่แน่ใจว่ามีของเหลือมาเท่าไหร่นะคะแล้วบอกได้เลยทั้งครีมกันแดดกับมาร์คทองคำตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวให้พี่หมอแปลให้พี่น้องทาง พลัสโก คัมบูเดียฟังอีกครั้งหนึ่ง
អញ្ចឹងបងប្អូនដែលយើងទិញ4ឈុត4ឈុតយើងបានកែវ4 4ឈុតក៏កែវ4
แก้ว2ชุดค่ะ
អញ្ចឹងយើងទិញ4ឈុតកែវបាន2ហើយពីលើសពីហ្នឹងទៅទៀតមានអាគ្រីមការពារកម្ដៅថ្ងៃណាអាហ្នឹងតម្លៃ1200បាតអញ្ចឹងបើទិញអាហ្នឹងថែមអាហ្នឹងឲ្យមួយទៀតវ៉ាវអាហ្នឹងអត់ទាន់ដែលបានប្រើទេណាអាទឹមចេញថ្មីស្រឡាងហ្មងអញ្ចឹងអាហ្នឹងគុណភាពល្អមែនទែន
นะคะโอเคสำหรับโปรโมชั่นโอเคไหมคะ
អញ្ចឹងបងប្អូនទាន់ទេត្រង់ហ្នឹង ហ្នឹង
หลายคนบอกว่าฟังเราก็งง ยังฟังเราก็ยังงงอยู่นะคะ เดี๋ยวไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่น้องหน้าเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ ลองเองแล้วก็พี่หมอดอมขออนุญาตเปิดงานอย่างเป็นทางการสำหรับคืนนี้ค่ะ
អញ្ចឹងសូមបងប្អូនយើងអបអរសាទរដល់លោកស្រីប្រធានហើយបើមានចម្ងល់ហើយអាចទិញនៅក្នុងហើយកក់លុយជាមួយបុគ្គលិកមួយនួនកក់ម៉ានអីម៉ានយកម៉ានហើយប្រធានគាត់ថាចាប់ដើមកម្មវិធីចាប់ពីពេលនេះតទៅ
โอเคค่ะ อ่ะ คืนเวทีให้กับดีเจแจ็คกี้ค่ะ
ยังไงครับสำหรับโปรโมชั่นเพิ่มเติมบอกแล้วให้คิดไว้รอได้คิดไว้รอไหม มีใครเดินไปจองไหมฮะขออนุญาตส่องก่อนนะ ไปแล้วไปแล้วน่าจะเป็นสปป.ลาวใช่ไหม เขาอยากได้ครีมกันแดด เขาอยากได้มาร์ค ใช่ไหม มีใครไม่เคยใช้ไหมครับ ใช้กันหมดแล้วเหรอ เอ๊ะทางสปป.ลาวทำไมเงียบจังเลยครับ
ไม่มีใครเชิญเราเลยเหรอ
บอสอยากจะร้องเพลงใช่ไหมฮะ
ไม่มีใครเชิญเราเลย
นี่ไงก็กำลังจะเชิญแหมน้อยใจไปได้ อยากจะถามบอสคำเดียวเลยว่า กระเป๋าฉีกยังครับ <laughs> แจกกระจายขนาดนี้ บอสจะร้องเพลงใช่ไหม
คือตอนนี้เราไม่ได้เป็นประธานบริษัทแล้ว
อ๋อ
เรายกให้เมียไปแล้ว
ว่าอย่างนั้นเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ขึ้นมาได้แค่ร้องเพลงเฉยๆ
บอสจะร้องกี่เพลง
จริงๆอ่ะไม่ได้อยากร้องเลยเพราะว่าผมว่าเพิ่งไปผ่าตัดมา
ครับ
แล้วก็รู้สึกเสียงสูงอ่ะมันหาย
เหรอทำไงดีล่ะ
แต่ตอนนี้เห็นออเดอร์กำลังหลั่งไหลเลยจำเป็น
เลยต้องเรียกออเดอร์อีกสักหน่อย
ยังไม่พอยังไม่พอ
บอส บอสครับสามเพลงครับ
ครับ
โอ้ขอ3เพลงไม่เป็นไรฮะ
อ่ะเอามาเลย
บอสร้องเดี๋ยวตรงไหนไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ใจรัก สุชาติเอาใจรักก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้สปป.ลาวฟังสักเพลงหนึ่ง แต่ว่าร้องเพลงปากเซไม่ได้ร้องเพลงปากซันนะ
ร้องเพลงปากสั่นป๊าดเอามุกไหนมาเล่นมาเนี่ย
ดินแดนถิ่นไกล เลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้า แสนงาม หากใครได้เห็นต่างลุ่มหลงไฟฝันพะวงลงติดตามสาวเอ๋ยสาวงามงามเหลือใจ งามจริงดังคำเขาชม หากไผได้สมพิรมกับน้องสมใจ จะขอไฟฝันแต่นางเดียวบอกขอของเกี่ยวยิ่งอื่นใด ได้แต่ลงไหลไฟฝันใจปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์แห่งเมืองปากซันที่อ้ายใฝ่ฝันหมายปอง ใช่ อ้ายหวังได้เคียงประคอง กุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำซัน โอ้บริคันน้ำซันไหลผ่าน ใสดี อ้ายเห็นผู้สาวเจ้าล่องลอย หมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นดี สิ้นแสงสุรี สาดสีแสงจันทร์